สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องของผมนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม ท่านสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของเดือนพฤษภาคมในปี 2564 แต่จะเป็นคำพยากรณ์ของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีพิจิกครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันครับ ลัคนาราศีพิจิกนั้นนะครับ ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอังคารได้จรเข้าสู่ภพที่เรียกว่ามรณะ ก็จะเป็นช่วงที่ตัวท่านเองนะครับ มักจะมีดวงเดินทางเกิดขึ้น บางทีก็มักมีดวงโยกย้าย แล้วก็ดาวอังคารก็ได้จรเป็นพินทุบาทด้วยครับ อาจจะส่งผลทำให้ท่านมักจะเหน็ดเหนื่อย หรือเจอปัญหาเข้ามาในชีวิตพอสมควร มักมีเรื่องให้ท่านต้องวิ่งเต้นรวมถึงสุขภาพความเจ็บป่วยอุบัติเหตุ ตัวท่านเองต้องระวังไว้บ้างครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ท่านก็ยังเหน็ดเหนื่อยหรือร้อนใจอยู่เช่นกันครับ ต้องระวังเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุก็ยังมีเข้ามาได้ จะเข้าหาเพื่อนฝูงอะไรก็ตามแต่ต้องระวังไว้ให้มาก บางทีขัดแย้งกันได้ อยู่ห่างๆสังคมเอาไว้สักระยะหนึ่งเป็นดีครับ แต่ยังดีครับที่ยังมีดาวพฤหัสบดี เป็นดาวสุภเคราะห์ให้โชคให้คุณทำมุมดีตรีโกณถึงดาวประจำตัวครับ จึงส่งผลทำให้ตัวท่านเองแม้ว่าจะเจอเรื่องร้ายๆอะไรก็ตามแต่เข้ามาในชีวิตครับ ท่านก็ยังผ่านพ้นไปได้ ชีวิตก็ยังมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ครับ วาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองของตัวท่านเอง ในช่วงครึ่งเดือนแรกยังดีที่มีดาวอาทิตย์เป็นดาวอุดโยกหน้าดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวการเงินครับ จึงส่งผลทำให้การเงินของตัวท่านเองนั้นยังดีที่ยังพอดำเนินไปได้ แต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไปเพราะดาวสุภเคราะห์อาทิเช่นพุธศุกร์ยังทำมุมหลบกับดาวพฤหัสบดีการเงินเป็นส่วนใหญ่ครับ และตัวท่านเองต้องระวังภาระรายจ่ายในช่วงครึ่งเดือนแรกของตัวท่านเองก็มักมีเข้ามาค่อนข้างมาก บางทีตัวท่านเองมักจะเสียเงินไปกับคนอื่นและคนรอบข้างได้ด้วยครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว ยิ่งภาระรายจ่ายจะประมาทไม่ได้ เพราะรายจ่ายท่านจะมีเข้ามามากขึ้น ท่านก็มักที่จะมีแต่เรื่องเสียเงินเสียทองนะครับ แต่ผมเชื่อว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ท่านก็ยังเอาตัวรอดได้ เพราะยังมีดาวศุภเคราะห์ดาวศุกร์ดาวพุธยังโคจรเล็งลัคนาราศีพิจิกครับ วาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการงานของลัคนาราศีพิจิกนั้น ในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวการงานจรในตำแหน่งดาวอุดครับ จึงส่งผลทำให้การงานของตัวท่านเองยังมีความก้าวหน้า มีความโดดเด่น บางทีมักมีโครงการเข้ามา แต่โครงการเหล่านั้นนะครับ จะทำอะไรก็ตามแต่ ท่านมักจะมีศัตรูอุปสรรคระหว่างทางค่อนข้างมาก และรวมถึงนะครับ หลายท่านก็อาจจะเกี่ยวข้องกับทางต่างประเทศ การงานของตัวท่านเองก็มักที่จะมีดวงเดินทางเกิดขึ้นในระยะนี้ สิ่งที่ท่านต้องระวังกับวาสนาเรื่องการงานก็คือต้องระวังขัดแย้งกับเพื่อนฝูงคนรอบข้าง ขัดแย้งกับคนร่วมงานได้ด้วยครับ บางท่านหากมีลูกน้องบริวารก็ต้องเข้าหาด้วยความระมัดระวัง เพราะบางทีท่านอาจจะหัวเสียกับลูกน้องบริวารได้ด้วยครับ วาสนาเรื่องของการงานของตัวท่านเองในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวการงานจะโคจรมาเล็งลัคนาราศีพิจิก จึงส่งผลทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ท่านยังมีงานเข้ามา มีโครงการเข้ามา แต่โดยมากนะครับ ดาวอาทิตย์การงานเดินร่วมกับดาวพระราหู แบบนี้ก็อาจจะส่งผลทำให้อุปสรรคในเรื่องการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ถือว่ายังมีเข้ามาพอสมควรครับ บางท่านก็เป็นจุดเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้ด้วย อีกมุมหนึ่งนะครับ ยังดีที่ตัวท่านเองในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ท่านมีโอกาสที่จะริเริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ การงานของตัวท่านเองยังมีดาวดีให้คุณนะครับ โคจรมาสัมพันธ์ดาวการงาน จึงทำให้การงานของตัวท่านเองในช่วงครึ่งเดือนหลัง ถือว่ายังดำเนินไปได้ครับ ท่านจะเหมาะกับงานประเภทต่างถิ่น หรืออาจจะเป็นงานเกี่ยวข้องกับทางต่างประเทศได้ด้วยครับ สำหรับวาสนาเกี่ยวกับเรื่องความรักของลัคนาราศีพิจิกนั้นสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับ ดาวศุภเคราะห์เดินเข้าสู่ภพปัตตานิคู่ครองค่อนข้างมาก ถือว่าความรักยังดำเนินไปได้ ถึงจะมีขัดแย้งกันบ้างนะครับ ผมมองว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่อย่างน้อยถือว่าคู่ครองก็ยังช่วยเหลืออุปถัมภ์ค่อนข้างดี บางทีคู่ครองก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องท่านมากขึ้นในระยะนี้ได้ด้วยครับ สำหรับท่านนะครับที่ยังไม่มีคู่ครอง หากท่านรักใครหรือชอบใครสักคนหนึ่งในระยะนี้ โดยมากดาวศุภเคราะห์ก็ยังโคจรเข้าสู่ภพคู่ครองค่อนข้างเยอะ จึงส่งผลทำให้ท่านมักจะมีโชคทางด้านความรักตลอดทั้งเดือนนี้ครับ คนที่ต้องโฉลกของท่านก็มักจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือบางท่านก็อาจจะเจอม่ายบางคนก็เจอคนต่างชาติ แต่แนะนำอย่างหนึ่งครับ ท่านก็ต้องระวังความรักที่เป็นรักซ้อนเอาไว้บ้างครับ สำหรับลัคนาราศีพิจิกนั้นคงมีเพียงเท่านี้ครับ